สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านคะ วันนี้นะคะ Sribal งดทำกับข้าวหนึ่งวันค่ะ จะพาทุกท่านไปเดินออกกำลังกาย เราจะไปเที่ยวชมตลาดกันนะคะ ตลาดที่ Sribal เคยไปเดินซื้อกับข้าวค่ะ เป็นตลาดใกล้บ้านนะคะ นี่ค่ะ เดินไปกันเลยนะคะ วันนี้เราเดินออกกำลังกายกันนะคะ ตั้งแต่ Sribal มาอยู่ที่นี่นะคะ ยังไม่เคยเดินไปตลาดเลยนะคะ พอดีวันนี้อยากเดินค่ะ อยากเดินไปดูว่า มีอะไรมั่งข้างทางมีอะไรขาย นี่ค่ะ เดินไปเรื่อยๆ เห็นไหม อันนี้มีข้าวเหนียวขายนะคะ ข้าวเหนียวมีกรอบหมูกรอบ ขายเป็นห่อนะคะ เดินไปเรื่อยๆค่ะ เดินไป เดี๋ยวเราดูกันนะคะว่าจะไปถึงตลาด เมื่อไหร่ ธรรมดา Sribal เป็นคน เดินเร็วค่ะ วันนี้ค่อยๆเดินนะคะ พาเพื่อนๆพี่ๆทุกท่าน เดินไปนะคะ นี่ค่ะ นี่มีก๋วยเตี๋ยวขายด้วย ก๋วยเตี๋ยวซาเล้งนะคะ เราจะเริ่มเห็น มีคนตั้งโต๊ะขายกับข้าวแล้วนะคะ ค่อยๆเดินไปค่ะ ดูสิว่าบรรยากาศ ที่ Sribal จะพาไปชม เริ่มมีของขายแล้วนะคะ เริ่มมีโต๊ะ มีของขายหลายอย่างเลยค่ะ อยู่ที่นี่หิวอะไรอยากกินอะไรมีทุกอย่างเลยนะคะ ขอแค่ให้เดินออกจากปากซอยไปแค่นั้นค่ะ นี่ค่ะเรามาดูกันว่ามีอะไรมั่ง เราจะไปดูว่าเราจะไปถึงตลาดเมื่อไหร่นะคะ เดินชมของไปเรื่อยๆ นี่ค่ะ ท่านที่ชื่นชอบในการเดินตลาดดูของขาย ข้างสองฝั่งขอบถนนนะคะ มาดูกันว่าต้องการอะไรกันมั่งนี่ น้ำเต้าหู้ปลาต้องโก มีหมดเลยค่ะ น้ำเต้าหู้นมสด Sribal มาประจำนะคะ แต่ทุกทีไม่ได้เดินมาค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆพี่ๆมาเดินออกกำลังกายกันนะคะ นี่ตรงนี้มีขนมครกโบราณนะคะ เดี๋ยวเรามาแวะซื้อกันนะคะ พาพี่ๆเพื่อนๆเดินชมก่อนค่ะ เดี๋ยวเรามาแวะซื้อกันนะคะ ไปต่อค่ะ ดูกันนะคะว่ามีอะไรกันมั่ง เมื่อไหร่จะถึงตลาดนะคะ เริ่มเห็นคนหิ้วของเริ่ม เห็นมีของขายวางสองข้างขอบทางเดินแล้วนะคะ เราไปดูกันค่ะ นี่ค่ะเริ่มมีของขายแล้ว มีข้าวมันไก่ ร้านนี้ทุกท่านดูนะคะ มีอะไรมั่ง มาดูค่ะนี่ มีโอเลี้ยงโบราณนะคะ น้ำกระเจี๊ยบ น้ำลำไย ที่ Sribal เคยกินนะคะ เคยไปซื้ออร่อยมากเลยค่ะ นี่เริ่มมีกับข้าว มีของทอด มีหมูฝอย นี่ค่ะ ทุกท่านที่มาตลาดตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูป้ายชื่อกันนะคะว่าตลาดใกล้บ้าน Sribal ชื่อตลาดอะไรนะคะ มาดูกันค่ะ นี่ปากทางเข้าตลาดเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวมาแล้วค่ะ ตลาดเทพประธานหนามแดง นี่ค่ะ ใครชอบเสี่ยงโชคมาตรงนี้เลยนะคะ ที่คนเยอะๆนะคะ นี่เราเดินเข้าไปตลาดเลยนะคะ พาพี่ๆเพื่อนๆไปชมตลาดเลยนะคะ เจออะไรกันมั่งนี้ มีร้านขายดอกไม้สดค่ะ ค่อยๆเดินกันไปนะคะ นี่ปากทางเข้าตลาด มีโรตีสายไหม มีที่วัดอุณหภูมิด้วยค่ะ จอดก่อน จอดก่อน วัดก่อน ตอด ได้เท่าไหร่นะคะ เดินมาร้อนๆ สามสิบหกจุดสี่ ค่ะ นี่เดินมาแบบร้อนๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ร้านขายดอกไม้อีกร้านหนึ่ง วันนี้ตั้งใจพาเพื่อนๆพี่ๆมาชมตลาดกันเลยนะคะ มีร้านขายขนมหวานค่ะ ตลาดหนามแดงนะคะ ที่ Sribal เคยมาซื้อกับข้าวจับจ่ายซื้อของนะคะ อันนี้มีหมดเลยนะคะ ในตลาดนี้ อันนี้แค่ขอบถนนที่เดินเข้าในตลาดนะคะ มาตลาดหนามแดงไม่ต้องกลัวเปียกฝนนะคะ ทำหลังคาเป็นโดมใหญ่เลยค่ะ นี่ค่ะ มีของขายเบ็ดเตล็ดมากมาย ท่านใดที่ต้องการสินค้าอะไรนะคะ มาตลาดหนามแดงได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ฟักทองลูกเบ้อเร่อเลย นี่คือบรรยากาศวันธรรมดานะคะ เพื่อนๆพี่ๆ ถ้าวันเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะค่ะ Sribal จะเลือกมาวันธรรมดานะคะ พาเพื่อนๆพี่ๆมาเที่ยวตลาด วันหยุดคนจะเยอะค่ะ นี่ค่ะ นี่คือตลาดหนามแดงนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ใครต้องการอะไรจับจ่ายใช้สอยอะไรด้านนี้มีหมดนะคะ ส่วนมากจะรู้จักกันหมดแต่ไม่รู้จักชื่อค่ะ รู้จักหน้าตารู้จักเพราะเรามาประจำ แม่ค้ามองเขาก็จะรู้ว่าเป็นคนแถวนี้นะคะ นี่ค่ะ ร้านขายหอมขายกระเทียม บางอย่างไม่ได้แพงเหมือนที่คิดนะคะ นี่ค่ะ ร้านขนมแห้ง อยากกินขนมแห้ง อยากทานขนมแห้ง ซื้อขนมแห้ง ไม่แพงนะคะ ไม่แพง ตรงนี้ไม่มีสินค้าแพงนะคะ ค่อยๆดู ค่อยๆชมกันไปนะคะ นี่มีปลาหมึกแห้งขายด้วย พวกปลา เป็นอาหารแบบพื้นบ้านก็มีเยอะเลยค่ะ หากินได้ง่าย ไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะคะ เขาเป็นตลาดใหญ่แต่ว่า ขายของไม่ได้แพงเหมือนอย่างที่คิดนะคะ นี่ดูกล้วยเนี่ยหวีละยี่สิบห้าดูสิ พี่ๆเพื่อนๆ บางอย่างเขาจะติดราคาไว้ให้เราเลยนะคะ เลือกซื้อกันได้เลย จะติดราคาไว้ให้นะคะ วันนี้พามาชมบรรยากาศ ตลาดที่ Sribal บอกว่าตลาดน้ำแดง ตลาดน้ำแดงคือตรงนี้แหละค่ะ นี่ค่ะ อีกฝั่งหนึ่งเป็นขายของทุกอย่างยี่สิบนะคะ แล้วก็ จะมีพวกกระปุกแล้วแต่นะคะ บางอย่างก็ราคาสูงแต่ว่า อันนี้ขายทุกอย่างยี่สิบ เขาจะจัดเรียงไว้ เป็น อ่า ไว้อย่างนี้เลยค่ะ นี่ดูมะเขือนะคะ ยี่สิบบาทนะคะ ไม่แพงเลยค่ะ ยี่สิบบาท หอบกลับบ้านจนเหนื่อย หอบแฮกๆเลยนะคะ นี่ค่ะ กำละห้าบาท ชะอมยี่สิบ นี่มาร้านดอกไม้นะคะ นี่สิ่งที่ Sribal มาแวะนะคะ คนสวยๆนะคะ แม่บ้านตะมุตะมิอากุอากิ แวะซื้อดอกไม้มาใส่หิ้งพระค่ะ มาถวายพระที่บ้าน นี่ค่ะ ดูการแต่งตัวไปตลาดสิคะ Sribal Channel Sribal Sribal นี่ค่ะ คนสวย คู่กับดอกไม้สวยๆนะคะ พี่เพื่อน เลือกสีแดงค่ะ ต้องสีแดงเท่านั้น ค่ะจัดมาเลย จัดให้พร้อมเลยค่ะ ห่อให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ห้าดอกสามสิบ ไม่แพงนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปแต่งกลีบเองนะคะ ก็จะมีกลีบที่ไม่สวยอยู่ข้างนอกนะคะ เดี๋ยวพอเรามาถึงบ้านเราก็จะไปแต่งกลีบ กลีบข้างในเขาก็จะสวย นี่ค่ะ คนสวยคู่กับดอกไม้สีแดงนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ สวยมากเลยนะคะ นี่เราเดินออกตลาดแล้วนะคะ เมื่อกี้นะคะ สัญญาว่าเราจะแวะซื้อขนมครกนะคะ มาดูขนมครกหน่อย แวว แม่ค้าเดินออกมาบอกค่ะ หมดแล้วค่ะ ไม่กินขนมครกก็ได้ มาฝั่งนี้กล้วยทอดก็ได้ค่ะ ซื้อกล้วยทอดก็ได้ นี่ค่ะ ทอดใหม่ๆ ร้อนๆ มีไข่นกกระทาด้วย กล้วยก็มีหลายแบบนะคะ เดี๋ยว Sribal จะซื้อกล้วยทอดค่ะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน ที่มารับชมคลิปนี้กันนะคะ ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์ ต่อเพื่อนๆพี่ๆ ก็ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Sribal Sribal ได้มีกำลังใจ ทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ Thank you for watching สำหรับคลิปนี้ Sribal ต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน จงมีร่างกายแข็งแรง แล้วก็โชคดีกันทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ